สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็จะเป็นแนวทางการแต่งบอดี้ bmax Ray Stinger Super ทู นะครับ โอเคก็นี่จะเป็นซีรีส์สุดท้ายนะฮะสำหรับ body Ray Ray Stinger เนาะเพราะว่าไม่ใช่อะไร เดี๋ยวกลัวจะเบื่อซะก่อน แนวทางการแต่งโครง Super ทู ไม่ได้จำกัดแค่ว่าจะต้องเป็นบอดี้ใดบอดี้หนึ่งนะฮะ ก็คือจริงๆแล้วว่ามัน mix ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอดี้ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นบอดี้ Ray Stinger บอดี้ Tiger ซี เอ็ม ซี หรือบอดี้ทุกบอดี้อ่ะมันแต่งคล้ายๆกันหมดเลย ต่างกันแค่บอดี้ มันติดแค่อย่างเดียวว่าบางบอดี้เนี่ย ด้านหลังมันเปิดบันเขาเรียกว่าอะไร มันปิดก็จะต้องจำกัดการใส่ตัวกันชน แต่ว่าเซตกันชนจะคล้ายกัน ด้านหน้าก็เหมือนกัน ก็เนื่องจากบอดี้บางบางตัวมันติด ก็อาจจะต้องใส่ฟูเขาอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าบอดี้ไหนมันเป็นบอดี้สั้นที่มันใช้สำหรับพวกล้อโต มันก็จะมันมันก็จะ open หน่อยตรงที่ว่าตัวกันชนหน้าเนี่ยจะใส่ได้หลากหลายมากกว่าตัวกันชนที่ว่าเอ้ตัวบอดี้ที่มันยืดมาเนี่ยนะ ประมาณนี้นะฮะ นี่จะเป็นแนวทางการแต่งของ Ray Stinger นะครับ อย่างที่ผมแนะนำไปว่าด้านหลังบอดี้ Ray Stinger เปิดฉะนั้นด้านหลังมันจะ open กว่าใส่แบบไหนก็ได้ แต่ด้านหน้าจะจำกัดก็คือมันก็จะใส่ได้แค่ full cowl ซะส่วนใหญ่นะฮะ โอเค ตัวนี้เหมือนกันเป๊ะเลยนะฉะนั้นจะไม่มีการทำสมาชิกนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันสามารถอ้างอิงจากตัวคลิป member ตัวอื่นก็ได้นะ อย่างตัวกันชนหน้าเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยนะฮะ เหมือนตัว Ray Stinger ที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้นะฮะ ดูได้ใน member เหมือนกันว่าใช้รหัสตัวไหนอะไรอย่างนี้ อันนี้จะบอกคร่าวๆว่าใช้กันชน full cowl ใช้ roller ลูกปืน เก้า มิล แล้วก็ roller ถ้วย เก้า มิลนะฮะทำเหมือนกันเป๊ะเลยนะ ด้านหน้าด้านหลังก็ใครจะใส่เป็นเบรกไม้ติม หรือว่าจะใส่ตัว underguard ก็ได้นะฮะ ซึ่ง underguard เนี่ยหาได้จากตัวอะไรทั่วไป แต่ถ้าอยากได้สีดำก็จะเป็น Starter Pack เอ็ม เอ นะจะเป็นสีดำนะฮะ ผมจำไม่ได้ว่าอะไรแต่ง part แยกจะมีอันนี้ด้วยหรือเปล่า จะมีสีดำด้วยหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็จะใส่เหมือนเดิมเลยทุกอย่างเลยก็คือสะพานไฟทอง แล้วก็ตัวขับเพลาสีเขียว หัวเขียวนะ ด้านในแต่งเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะอันนั้นหมายความว่า Super Two ไม่ต้องจริงๆไม่ต้องเปิดก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะดูว่ามันมีอะไรก็คือมันจะเหมือนกันทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นโครง Super Two แนวการแต่ง bmax ที่ผมจะทำในต่อๆไปที่ไม่ใช่ Body Ray Stinger นะฮะ ก็จะดามเหมือนกันเลย หนึ่งดามเฟืองนะครับ สองก็ขับเพลาเขียวเฟืองคาร์บอน แล้วก็นั่นแหละเกียร์ก็แล้วแต่เราจะใส่ส่วนด้านข้างก็จะมีลูกปืน เอ โอ หกสองศูนย์ นี่นะ ลูกปืนล้อ ลูกปืนล้อแกนล้นประมาณรู้สึกจากความหนาหกมิลมั้ง มันจะใส่กับตัวเฟืองนะฮะแล้วก็ใส่ตัว แหวนรองโลนะแล้วก็ยัดเข้าไป ปกติเหมือนที่เคยทำด้านในไม่ได้ต่างกันมากแล้วก็ใส่ Easy Lock แล้วก็ล็อกไป เสร็จ ลูกปืนล้อแล้วแต่เราจะใช้นะครับจะเป็น Hack Low Low Hole หรือว่าจะเป็น High Grade ก็ได้นะฮะใส่ปกติไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลย ด้วยจาก Body Ray Stinger ด้านหลังมันจะ ค่อนข้าง ด้านหลังจะ ด้านหลังจะค่อนข้างกว้างเนาะเราก็จะใส่โลหน้าเราก็จะใส่ล้อหน้าแคบหลังกว้างหรือถ้าใครจะใส่หน้าแคบหลังแคบได้หมดนะฮะไม่ได้จำกัดแต่ถ้าเราเน้นสวยก็จะเป็นหน้าแคบหลังกว้างจะสวยกว่าเพราะมันจะพอดีกับ body นะครับ ตัวด้าน ตัวนี้จะเป็นตัวสั้นเป็นกันชนสั้นพร้อมตุ้มซึ่งทางนี้หามาสามารถหาดูได้ใน member ของสมาชิก คลิปสมาชิกของ การแนวทางการแต่ง Ray Stinger โครง เอส ทู อันนี้เราดูได้นะฮะในนั้นจะบอกรหัสไว้นะครับนี่แต่งเหมือนกันเป๊ะไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะ ที่เปลี่ยนเพิ่มเติมก็จะมี ไอ้นี้ก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรสามารถดูได้ในสมาชิกเหมือนกันนะครับใช้กันแขวนบวกเบรกใหญ่แต่ที่จนจะไม่เหมือนแต่จริงๆมันก็เหมือนกับโครงอื่นนั่นแหละไม่ได้เหมือนกับ อ่าเหมือนกับโครง เอฟ เอ็ม เอ ที่ผมเคยทำนะก็คือตัวนี้มันจะยึด ยึดกับตัว ภูเขาแล้วก็ตั้งตั้งความสูงของโลด้วยตัว ไอโลสิบสามมิลนะฮะประมาณนี้ ตรงนี้ ก็ทำให้เรียบ ทำให้เรียบเลยใส่ taper ให้เรียบร้อย เพื่ออะไรเพื่อเกิด แล้วถามว่าขยับเข้ามาด้านในได้ไหมขยับเข้ามาได้นะฮะตำแหน่งเดียวกับ ตัวกันแขวนก็ได้ไม่ติด มันก็ไม่แขวนนะ ประมาณนี้หรือถ้าขยับเกือบชิดล้อก็จะเป็นการแขวนได้เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้เราใส่ taper ขวานไปแล้วฉะนั้นตรงนี้มันจะเรียบเลยไม่มีอะไรนะ แขวนไปก็คือลื่นเลยก็ลองชิดมุมได้นะ adapt ดูได้ ตามความชอบนะฮะสำหรับใครที่ไม่อยากใส่กันแขวนนะ แล้วก็ถ้าอยากเห็นแนวทางแบบที่ไม่ใส่กันแขวนก็เดี๋ยวเราจะไปทำกับโครง Super Two ที่เป็น body อื่นนะฮะที่ไม่ใช่ Ray Stinger เดี๋ยวจะเบื่อ Ray Stinger ก่อนเพราะ Ray Stinger รู้สึกจะ สามสี่คลิปแล้วนะโอเคก็ตามนี้นะฮะ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะถ้าแปะท้ายคลิปไม่พอก็เดี๋ยวจะมีส่วนตรงคำอธิบายด้านล่างนะครับถ้า ถ้ามันยังไม่พอแบบแนวการแต่งทั้งหมดนะฮะสามารถไปดูได้ไล่ดูทีละคลิปได้นะฮะ จริงๆก็มีเพื่อนๆเขาก็เสนอมาเหมือนกันว่าเออแนวการแต่งมันเหมือนกันไม่ต้องทำสมาชิกก็ได้ก็เลยจัดไปนะมันก็ประหยัดดีนะฮะจะได้ไม่เบื่อกันเนาะ มีข้อเสนออะไรสามารถคอมเมนต์ถามคุยได้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมทิ้งท้ายว่าตัวฟูเขาทำไม ต้องวางตุ้มเสาตรงนี้ไว้ก็เผื่อจะใส่ตุ้มตบเพิ่มเติมแล้วตรงเนี้ยมันไม่ได้ ไอมันไม่ได้ชนกับโครงก็สามารถร้อยน็อตขึ้นไปได้เลยหรือจะถอดออกก็ได้เพื่อความสะดวกนะครับ ถ้าอะไรส่วนไหนไม่พออยากได้อะไรเพิ่มไม่รู้จะไปซื้อออนไลน์จากตรงไหนนะฮะก็แนะนำร้านไวรัส mini4wd นะครับเป็นสปอนเซอร์เรานะฮะ โลโก้ก็อยู่ด้านขวาบนนะครับส่วนลิงก์การซื้อเป็นเพจก็อยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปทุกคลิปนะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับสนับสนุนกันดูโฆษณาหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะสมัครสมาชิกก็จะพร้อมคลิปที่จะบอกรายละเอียดของการแต่งรถรวมถึงความยาวเสานั้นโน่นนี่อยู่ในคลิปสมาชิกนะฮะดูได้เลยนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ